แว็บแรกที่เห็นเนี่ยเห็นแล้วว่ามันเป็นนิสสันสองประตูนะครับสีฟ้าพาสเทลเวลาไปจอดที่ไหนเติมน้ำมันที่ไหนก็ตามผมก็จะได้เพื่อนอยู่ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับทรงพลนะครับหรือเรียกชื่อเล่นๆง่ายๆว่าน็อตนะครับเป็นเจ้าของ Nissan Micra K12 นะครับโมเดลจากทาง UK นะครับความพิเศษของรถตัวนี้ก็คือมันเป็นรถ 2 ประตูนะครับถ้ามองเผินๆแล้วมันคล้ายๆนิสสันมาร์ชในบ้านเรา ก็คือนิสสันมาร์ชบ้านเราเนี่ยถูกพัฒนาต่อยอดมาจากนิสสันตัว Micra K12 นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น 1,400 ซีซีนะครับเหมือนตัว Nissan Cube นะครับ Z11 อะไหล่ส่วนใหญ่เครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับภายในใช้ร่วมกับนิสสัน Cube ได้ทั้งหมดนะครับยกเว้น body อย่างเดียวที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็แตกต่างจากนิสสันทั่วๆไปนะครับ
Nissan Micra หรือที่เรียกกันในอีกหลาย ๆ ประเทศรวมทั้งญี่ปุ่นและไทยว่า March ถือกำเนิดขึ้นในช่วงต้นของทศวรรษที่ 80 ในฐานะรถขนาดซูเปอร์มินิของนิสสัน รถ March รุ่นแรกนั้นมีชื่อรหัสว่า K10 เป็นรถยนต์ที่มีรูปทรงเรียบง่าย ตัวถังเป็นทรงเหลี่ยมกล่อง มีทั้งแบบหามและ 5 ประตู โดยจุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือมันมีน้ำหนักเบามาก หนักเพียง 630 กิโลกรัมเท่านั้น อันเป็นผลจากการลดจำนวนของวัสดุซับเสียงในรถลงไป ซึ่งเมื่อรวมกับการใช้งานกับเครื่องยนต์ 1 ลิตรที่มีกำลัง 60 แรงม้าแล้ว ก็ถือว่าไม่เลว มีกำลังใกล้เคียงกับ 100 แรงม้าต่อตัน แต่ก็ต้องแลกกับห้องโดยสารที่เสียงดังหน่อยหนึ่ง รถรุ่นนี้เป็นพื้นฐานให้กับรถกลุ่ม Pike ที่สร้างในสไตล์ Retro Limited Edition ของนิสสันหลายคัน อาทิรถยนต์ที่มีรูปทรงเรียบง่ายแต่อมตะเหมือนออสตินมินิอย่าง Nissan B1 รหัส BK10 ตามมาด้วยรถอีกคันหนึ่งก็คือ นิสสันเป่ารหัส PK10 รถที่มีรูปทรงสมบุกสมบันขึ้นมาอีกนิด ด้วยหลังคาผ้าใบและกระจกหลังแบบพับครึ่ง โดยคำว่าเป่านี้มาจากชื่อของ ไม่ใช่ท่านเป่าหน้าดำ แต่เป่านี้ก็คือชื่อของกระโจมของชาวมองโกเลีย ซึ่งสอดคล้องกันดีกับภาพลักษณ์ของรถเป่าครับ และรถอีกคันหนึ่งในกลุ่ม Pike ที่ใช้พื้นฐานของ March K10 นั่นก็คือ Nissan Figaro รหัสตัวถัง FK10 รถที่หลายๆคนคลั่งไคล้ แน่นอนว่าถ้าตัวถังมาเบาแต่แรก ก็ต้องมีคนสนใจจะเอามันไปซิ่ง ทั้งในทางเรียบและทางฝุ่น โดยในปี 1982 นิสสันได้สร้างรถพิเศษในสไตล์ของรถ Group 5 Super Silhouette ขึ้นมา โดยรถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 160 แรงม้า สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษให้กับนักร้องชื่อดังแมชชี่คอนโด โดยแมชชี่คอนโดได้เอามันไปฝึกซ้อม ก่อนที่เขาเนี่ยจะผันตัวไปเป็นนักขับรถแข่งมืออาชีพ และเป็นเจ้าของทีมรถแข่งคอนโดเรซิ่งในเวลาต่อมา อีกคันที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือเวอร์ชั่นเช่าไปซิ่ง นั่นก็คือ March Little Dynamite Cup Race รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบและซูเปอร์ชาร์จผสมกัน หรือเรียกกันว่า Sequential Compound Charge อันเป็นต้นกำเนิดให้กับรุ่น Super Turbo ในปี 1989 รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบและซูเปอร์ชาร์จร่วมกันนี้ มีกำลังมากถึง 110 แรงม้า สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 ได้ภายใน 7.7 วินาที quarter mile ใน 15.5 วินาที และตีนปลายไปยันที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีผลิตมาเพียง 10,000 คันเท่านั้น เจเนอเรชันที่ 2 ตามมาในรหัส K11 ในปี 1992 กับหน้าตาที่ยังคงเรียบง่าย แต่ใส่ความโค้งมนเข้ามาอย่างลงตัว โดยรถรุ่นนี้มีเวอร์ชั่นซีดาน 4 ประตูเพิ่มเข้ามาด้วย โดยขายเฉพาะตลาดไต้หวันในชื่อของ March Cubic และนอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่น 2 ประตูเปิดประทุน และมีรุ่น wagon 5 ประตูในชื่อของ March Box K11 นี้เมื่อผลิตในโรงงานของนิสสันที่ประเทศอังกฤษนั้น ได้รับชื่อใหม่ว่า Micra และก็ Micra นี้ก็ได้รับรางวัล European Car of the Year ในปี 1993 ในปี 2001 รถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบร่วมกับแบรนด์ Muji แบรนด์ที่มีแนวคิด Minimalism โดยพวกเขาได้ผลิตมันออกมาเป็นจำนวนจำกัด 1,000 คัน โดยเอกลักษณ์ของ Nissan March ในแบรนด์ Muji ก็คือ ไม่มีการติดชื่อแบรนด์ใดๆและขายเฉพาะในแบบออนไลน์เท่านั้น ในชื่อของ Muji Car 1000 และมีสีเดียวให้เลือกก็คือสีขาว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขายแพงขึ้นหรือถูกลงเหมือนกันนะครับ อีกรุ่นพิเศษนะครับก็คือ March Bolero และก็ March Tango รุ่นนี้เน้นความหรูหรา โดยการทำให้หน้าตาของรถเป็นรถโบราณ รุ่นนี้ก็เห็นอยู่ในบ้านเราหลายคันนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งนำเอาตัวถังรถของนิสสันเนี่ยไปทำใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือมิซูโอกะครับ มิซูโอกะเป็นแบรนด์รถยนต์ญี่ปุ่นจากเมืองโทยาม่า โดยเขาได้เอานิสสันมาร์ชเนี่ยไปผลิตเป็นรถในชื่อรุ่นว่า Wilt Wilt เนี่ยเอาตัวถัง K11 ไปทำเป็นทรงย้อนยุค ให้มีหน้าตาคล้ายๆกับ Jaguar Mark II Generation ที่ 3 รหัส K12 เปิดตัวในปี 2002 รถรุ่นนี้ถือได้ว่าพลิกโฉมการออกแบบให้ล้ำสมัย ตัวรถใหญ่ขึ้นทุกมิติ และเป็นการพัฒนารถร่วมกันระหว่างนิสสันกับเรโนของฝรั่งเศส รถรุ่นนี้ถือได้ว่าอยู่ในยุคของนักออกแบบหัวก้าวหน้าของนิสสัน ชิโร่ นากามุระ ผู้ฝากเส้นสายไว้กับรถยนต์อย่าง 350Z Nissan Teana Nissan Cube Nissan Murano จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไม K12 ถึงได้ดูทันสมัยจนถึงทุกวันนี้ K12 นี้มีตัวถังอยู่ด้วยกัน 3 แบบคือ 3 ประตู 5 ประตู และ 2 ประตูเปิดประทุน โดยเปิดประทุนนี้มีรหัสว่า C plus C เป็นหลังคาแบบแข็งพับได้ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เมืองไทยก็เห็นมีกับเขาอยู่เหมือนกัน โดยหลังคานี้พัฒนาขึ้นโดยคามานจากประเทศเยอรมนี และแน่นอนว่านิสสันก็ยังต้องมีรุ่นโบเลโรสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิก แต่ถ้าใครคิดว่าโบเลโรมันมากไปหน่อยนะครับ ก็ยังมีราฟิให้เลือกใช้ครับ มิซูโอกะจากโทยาม่าก็เอานิสสันมาร์ช K12 ไปแทนที่ตัว K11 ในการทำเป็นรถรุ่นวิวเหมือนเดิม แต่คราวนี้ทำทรงได้โค้งมนจนดูคล้ายกับจากัว Mark II มากขึ้นกว่ารุ่น K11 และรุ่นนี้ก็เป็นวิวที่เห็นเยอะที่สุดในบ้านเรานั่นเอง ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Dosen Bayern Ritz นะครับ เป็นแบรนด์เล็กๆของญี่ปุ่นจากเมืองนาโกย่า Dosen Bayern เลือกที่จะเอาโครง K12 ไปดัดแปลงให้มีหน้าตาคล้ายกับ Fiat 500 อันนี้ไม่เคยเห็นในบ้านเรานะครับ เจเนอเรชันที่ 4 ก็คือ March รุ่นเดียวที่มีขายในบ้านเราในรหัส K13 ซึ่งถ้าดูเทียบกับ K12 แล้วก็จะดูเหมือนว่ามันลดความจัดจ้านของงานออกแบบลงไป ซึ่งเหตุผลมาจากว่ารถรุ่นนี้จะเป็นโมเดลที่ขยายไปสู่ตลาดเกิดใหม่ทั่วโลก อย่างจีน อินเดีย บราซิล เม็กซิโก และรถรุ่นนี้ไม่ได้ผลิตในญี่ปุ่นเลยครับ โดยรถรุ่นนี้ได้วางจำหน่ายกว่า 160 ประเทศทั่วโลก ดังนั้นงานออกแบบจึงต้องการให้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี เปิดตัวครั้งแรกในปี 2009 ในงานเจนีวามอเตอร์โชว์ ส่วนรถนิสสันมาร์ชเวอร์ชันที่ขายในอินเดียนั้น ขายในชื่อของ Renault Pulse ครับ รุ่นโบเรโรยังคงถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ดูเป็นรถโบราณแล้ว รถรุ่น K13 นี่มีแต่ตัวถัง 5 ประตูนะครับ เพราะว่าตัวถังรุ่น 4 ประตูนั้นใช้ชื่อว่า Almera March K13 นี้แม้จะมีอายุยาวนานกว่า 10 ปี และยังไม่มีวี่แววจะหยุดผลิตง่ายๆนะครับ แม้ว่าจะมีรถรุ่น K14 คลอดออกมาแล้วในปี 2016 โดย March รุ่นที่ 5 รหัส K14 นี้ยังผลิตอยู่แต่ในยุโรปในชื่อของ Nissan Micra เท่านั้น มีหน้าตาแตกต่างจาก K13 ทุกด้าน จากการใช้เส้นสายใหม่หมดดูเฉียบคม ดูเป็นรถที่น่าใช้ แต่น่าเสียดายครับ ปัจจุบันมีจำหน่ายแต่ในยุโรปและแอฟริกาใต้เท่านั้น
ถามว่าส่วนไหนในรถคันนี้ที่เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นล้อนะครับผมชอบล้อตัวนี้มากที่สุดตั้งแต่ผม ใส่มันเข้ามานะครับ ล้อจะมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ match กับตัว body รถที่เป็น 3 ประตูล้อเนี่ยเป็นล้อจากญี่ปุ่นมาจากเคคาที่ญี่ปุ่นนะครับก็เป็นของนิสสันเหมือนกันนะครับสั่งเข้ามาถ้าตัวรถเองผมชอบโทนด้านหน้านะครับที่เป็นกระจังหน้ามันออกอารมณ์เหมือนเป็นไฟบวกกระจังแล้วมันคล้ายๆกระต่ายนะครับมีความน่ารัก cute ๆขับไปไหนจอดที่ไหนผมมักจะได้เพื่อนใหม่ตลอดเวลาจำได้ว่าตอนนั้นมางาน Car and Coffee นี่แหละตอนเช้าแล้วก็กำลังจะกลับแล้วขับรถออกไปนอกลานแล้วแล้วก็อยู่ดีก็แบบมีผู้ชายวิ่งข้ามถนนมาเลย แล้วก็ตะโกนเหมือนโบกมือให้เราจอดผมก็เอ๊ะผมทำอะไรเขาหรือเปล่าปรากฏไม่พอเปิดกระจกลงแล้วเขาก็บอกรถพี่สวยมากเลยนะครับแล้วเขาก็แบบเขาก็ชอบเราอันนี้ก็เป็นความประทับใจหนึ่งเขาวิ่งมาเลย ก็เคยขับไปไกลสุดก็จันทบุรีนะครับไปเที่ยวขึ้นเขาทะเลไปได้ทุกที่นะครับ ก็ถ้าถามจำนวนนะครับพอดีรถคันนี้ผมได้มาจากเจ้าของที่เป็นเกรนำเข้ามานะครับจากที่ชลบุรีนะครับเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าโอเคถ้า body 2ประตูเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ60คันนะครับแล้วก็ถ้าเป็น body 4ประตูเนี่ยก็จะมีประมาณ200คันขึ้นนะครับเคยเจอสีขาวอยู่คันหนึ่งนะครับแต่ถ้า4ประตูเนี่ยจะเจอบ่อย4ประตูเคยเจอสีน้ำตาลนะครับเคยเจอสีขาวสีฟ้าก็มีครับ4ประตูจะมีค่อนข้างเยอะกว่า โอเคครับเดี๋ยวคุณกูลองไปขับกับผมดูครับว่า feeling มันเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับผมไปครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งอยู่ใน Nissan Micra นะครับ เป็นนิสสัน มาร์ช 3ประตูนั่นเอง ผมอยู่กับคุณน็อตนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นรถที่น่ารักมากนะฮะข้างนอกเนี่ยเป็นคันเล็กๆ ข้างในเนี่ยโปร่งนั่งสบายกว้างขวางมาก
เป็นสี่ที่นั่ง
เนี่ย ใช่ครับโปร่งสัมผัสแรกที่เข้ามานั่งได้เลยคือโปร่ง มันมีพื้นที่เหนือหัวเยอะมากเนี่ยผมทำมืออย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับ
คือไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดเลยแม้แต่น้อยนะฮะเรี่ยวแรงอะนะครับ เมื่อกี้จากที่ลองกดคันเร่งดู มันมีเรี่ยวแรงมากกว่ามาร์ชที่อยู่ในบ้านเราปกติ
ใช่ครับถูกครับ
อาจจะเป็น ด้วยเรื่องของเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นสี่สูบนะครับ 1,400 ซีซีมีกำลังแรงม้าอยู่ประมาณ
ครับ อ่า
90กว่าแรงม้านะครับ
90 กว่า
ก็จะเป็นบล็อกเดียวกันใน Nissan Cube Z11 นะครับ
อ๋องั้นคนที่เล่น Cube อยู่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ถูกต้องครับ อะไหล่ก็จะยกแผงมาจาก
อ่า
Nissan Cube ได้หมดเลยนะครับ
อ่าอันนี้ช่วงล่างเนี่ยเหมือนจะโหลดมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ช่วงล่างจะเป็นTein นะครับ ตรงรุ่นนะครับของ K12 เองนะครับ
อื ม ครับ
ก็จะแข็งๆเล็กน้อยนะครับ
มันก็ไม่ได้แข็งมากนะ
ถูกครับ ถูกครับ
ใช่ ยังขับนั่งได้แม่ใหญ่ไม่บ่น
ไม่
<laughs> แม่ใหญ่ไม่บ่นแล้วสไตล์การแต่งแบบเนี้ยครับ คุณน็อต ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ก็จริงๆแล้วผมอะไปเห็นรถตัวนี้ในอินเทอร์เน็ตก่อนจากเมืองนอกก่อนแล้วก็ค่อยค่อยมา
ครับ
search ว่าเอ๊ะเมืองไทยมันมีใครเอาเข้ามาไหมอะไรเงี้ยถามว่าแนวการแต่งมาจากไหนก็จะลอกจากทางญี่ปุ่นมาเกือบหมด
อื
นะครับก็จะไปดูชุดแต่งจากเมืองนอกเป็นหลักนะครับแต่ก็เน้นแต่งแบบมินิมอลแต่งเรียบๆนะครับก็จะมีพวกตูดเป็ดนะครับที่เป็นแบบจากญี่ปุ่นเข้ามานะครับไฟหน้าเนี่ยเบิกใหม่
ม ครับ
part ส่วนใหญ่เราจะเน้นเบิกใหม่แล้วก็ maintenance เป็นหลักให้ใกล้เคียงของเดิมนะครับ
โอ้โหเบิกใหม่ยังมีของใหม่ให้เบิกเหรอครับตอนนี้
เบิกใหม่หลักๆก็มาจากที่อังกฤษ UK นะครับ
โอ้
ใช่ครับมาจากอังกฤษเป็นหลัก
อ๋อเพราะรถคันนี้มันเป็นไมครา
ถูกต้องครับมันมาจากมันวิ่งที่ยุโรปเยอะมากถ้าไป
อ่า
search ใน eBay เนี่ยจะเห็นอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย
อุ้ยแต่ผมแอบทึ่งนะว่ายังมีอะไรใหม่วงเลี้ยวแคบมาก
วงเลี้ยวแคบมากครับ
โอ้เหมาะใช้ในเมืองเป็นอย่างยิ่ง
สองเลนนี้กลับรถสบายมาก
ครับ เผลอๆกลับรถในซอยก็ได้ครับ
ถูกครับ
<laughs> ไม่ต้องถอยเลยโอ้ Happy Car นั่นมันดูมีเรี่ยวมีแรงมากกว่ามาร์ชที่ใช้กันอยู่ในประเทศไทยเยอะเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าบ้านเราจะเป็น
กระฉับกระเฉง
สามสูบ
อ่าไม่
1,200 ซีซี
ที่สำคัญคือไม่สั่นด้วย
ไม่สั่นไม่สั่นครับ
ไม่สั่นด้วยเนี่ยแหละข้อดีเลยของรถสี่สูบ อะไรคือเสน่ห์ของ รถญี่ปุ่นคันเล็ก
อย่างแรกก่อนก็คือเราเป็นคนกรุงเทพนะเราใช้ชีวิตในกรุงเทพรถก็ติด
ครับ
การจอดอะไรอย่างเงี้ยยาก
ครับผม
ก็ใช้รถเล็กมันสะดวกแต่
ครับ
จะให้ไปใช้นิสสัน March บ้านเรามันก็ดูแบบ เป็นรถ market มากเกินไปอะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่าใครแต่เพียงแต่ว่าความชอบส่วนตัวผมอะผมไม่ค่อยชอบรถที่แบบขับไปแล้วก็เจอทุกสี่แยกไฟแดงอะไรเงี้ย
อ่าแมสไปหน่อย อ่า ครับผม อ่าผมนึกออกผมนึก feel ออกอ่ะ
อ่าใช่เลยค่อยๆดูรถว่าเออมันมีรถอะไรบ้างที่แบบน่ารักสะดุดตาแล้วก็แบบมีความเป็น unique มีความเป็นตัวตนมากกว่า
ครับ
รถในบ้านเรานะครับ
อ่า
ค่อยๆดูมาเลยมันก็เลยเป็นความน่ารักของมันที่ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับสีฟ้าเนี้ยก็เป็นฟ้าเดิม hardtail ของมันมาจากโรงงาน
อืม
นะครับ
ครับ คนเขาจะชอบถามว่า รถคันเล็กอย่างเงี้ยขึ้นดอยไหวไหม
ไปกู้สบายครับ
อ๋อเนี่ย
เหลือเฟือ
สบายอ๋อ โอ้โหสบายอย่างเงี้ย <laughs> สบายแน่นอน โอเคครับผมวันนี้ก็ เต็มอิ่มนะครับกับ Nissan Micra K12 3 ประตูนะครับของคุณน็อตขอบคุณมาก ๆ นะครับที่ให้เกียรัติ
คร บ
Car Culture Thailand ได้มาร่วมถ่ายทอดนะครับ ความรู้สึกเกี่ยวกับรถน่ารักคันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Car Culture Thailand นะครับ และกลับมาติดตามกันใหม่นะครับ ว่าสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกับรถอะไร วันนี้ สวัสดีครับ
โอเคถ้าถามถึงชื่อหรือ nickname นะครับตัวผมเองอาจจะไม่เคยตั้งแต่ก็เคยมีแฟนเนี่ยเคยเรียกมันว่าเป็นเต่าฟ้านะครับ